นี่เป็นเครื่องสับหญ้าแบบแปดใบมีด อ่า พร้อมติดตั้งมอเตอร์อยู่ที่หนึ่งแรงนี่ลูกค้ารับที่หน้าบ้านนะคะ ราคาหน้าบ้านอยู่ที่หกพันห้าค่ะ รับที่หน้าบ้านนะ
ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง
มาดูข้างในเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดดูง่ายๆเลย
ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
ลักษณะเป็นแปดใบมีดนะคะ
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ดูความหนาของเหล็กนะ ดูความหนาของเหล็ก
จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อ
เออความหนาของไส้นะคะ อยู่ที่สี่มิลนะคะ
ว่า
เดี๋ยวมารันให้ดูว่าเขานิ่งกิ๊กขนาดไหน
ตั้งใจว่าสิซัง
ขณะทำงานห้ามทำอย่างนี้นะ ยึดอยู่กับไม้ มอเตอร์หนึ่งแรง เวลาทำงานให้ปิดนะคะ โอเค แล้วก็ยึดน็อตทั้งหมดสี่ตัว มอเตอร์หนึ่งแรง มอเตอร์ไพโอเนีย เงียบมากค่ะ เครื่องรันเงียบมาก ลูกค้าที่กลัวว่าจะเสียงดังเหมือนลงสี ไม่ต้องกลัวนะ เงียบค่ะ เงียบ แล้วจะรันเครื่องจะได้ยินแค่เสียงสับหญ้านะคะ ถ้าเป็นหญ้าที่แข็งๆหน่อย โอเคจ้า